สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูออย ซึ่งคลิปนี้นะลูกเป็นการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ของป .2 นะคะสำหรับ 4 วันที่ผ่านมาตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันนี้ เราจะเห็นได้ว่าทั้งสัปดาห์ เราพูดคุยกันในเรื่องของการวัดปริมาตรและความจุ ทั้งการวัดปริมาตรและความจุคืออะไร เราใช้เครื่องมืออะไรในการวัด หน่วยการวัดคือหน่วยอะไร การเปรียบเทียบและการทำโจทย์ปัญหา ทั้งโจทย์แบบประโยคสัญลักษณ์ หาคำตอบ และโจทย์ที่เป็นวิธีทำแล้วนะลูก เพราะฉะนั้นคลิปของวันศุกร์นี้ เราจะมาทำแบบทดสอบหรือแบบฝึกที่รวมเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรียนผ่านมาตั้งแต่วันจันทร์นะคะ เป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดของวันนี้เลยนะลูก เพราะฉะนั้นเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ และอย่าลืมเหมือนเดิม ปริมาตรเป็นปริมาณของของเหลวที่อยู่ในภาชนะนั้นๆ ส่วนความจุคือปริมาณของของเหลวที่เต็มภาชนะนั้นพอดีนะลูก และเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะคะ นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ของป .2 เล่มนี้ขึ้นมาเลยลูก เด็กผู้หญิงกับนาฬิกานะคะ จากนั้นให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 139 หน้า 139 มีเลข 1 เลข 3 และเลข 9 เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก แล้วเด็กๆจะพบกับหัวเรื่องที่มีชื่อว่า แบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 นะลูก หน้า 139 มีเลข 1 เลข 3 และเลข 9 นะคะ ซึ่งถ้าเปิดขึ้นมานักเรียนจะเจอกับโจทย์ ซึ่งลักษณะของโจทย์จะเหมือนกับที่คุณครูทำสไลด์บนนี้เลยนะลูก เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันทุกคนเลยนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังลูก พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดอยู่ในหน้า 139 เริ่มข้อที่ 1 นะลูก เขาให้นักเรียนพิจารณารูปแล้วตอบคำถาม ทั้งหมดเลย ข้อ 1 ใหญ่ พิจารณารูปแล้วตอบคำถาม ซึ่งมีอยู่ 2 ข้อย่อย เราจะมาดูในข้อ 1 ย่อยก่อนนะคะ จะเป็นภาชนะที่ใส่น้ำตาล มีก ข และค มาให้นักเรียนพิจารณา จากนั้นถามว่า ภาชนะในข้อใดมีน้ำตาลมากที่สุด ข้อนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมลูก ข้อไหนมีน้ำตาลมากที่สุด ให้นักเรียนเขียนคำตอบข้อนั้นลงไปค่ะ ถัดมาเป็นภาชนะ 3 แบบ กอไก่คืออะไรลูก กะละมัง ถัดมาขอไข่คือถัง และคอควายคือขัน ให้นักเรียนพิจารณาและตอบคำถามว่า ภาชนะในข้อใดมีความจุน้อยที่สุด คุณครูเคยบอกไปแล้วว่า ยิ่งภาชนะที่มีขนาดใหญ่ ก็ยิ่งจุได้เยอะกว่าภาชนะที่มีขนาดเล็กกว่า เพราะฉะนั้นข้อ 2 ย่อยถามว่า ภาชนะในข้อใดมีความจุน้อยที่สุด นักเรียนจะเขียนคำตอบคือพยัญชนะตัวไหนลูก 2 ข้อย่อยของข้อ 1 ใหญ่ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ครูออยนับ 1 ถึง 5 นะลูก 1 2 3 4 5 เราไปตรวจคำตอบกันเลยค่ะ สำหรับข้อ 1 ใหญ่ โจทย์ให้พิจารณารูปแล้วตอบคำถาม ข้อ 1 ย่อยถามว่า จากรูปภาพภาชนะที่ใส่น้ำตาล ให้นักเรียนดูว่า ภาชนะในข้อใดมีน้ำตาลมากที่สุด เพราะฉะนั้นตอบข้อขอไข่ ถัดมาข้อ 2 ให้เปรียบเทียบดูภาชนะตามกอไก่ ขอไข่ และคอควาย แล้วตอบคำถามว่า ภาชนะในข้อใดมีความจุน้อยที่สุด ความจุคือเต็มลูก ซึ่งถ้าเปรียบเทียบยิ่งมีขนาดใหญ่ก็จุได้เยอะ แต่ถ้าขนาดเล็กก็จุได้น้อย เพราะฉะนั้นข้อ 2 จึงตอบคอควาย ใครทำถูกทั้งสองข้อบ้างลูก เก่งมากเลยนะคะ ถัดมานักเรียนจะเจอกับข้อ 2 ใหญ่ ซึ่งข้อ 2 ใหญ่เขาจะให้เราใช้ข้อความที่อยู่ในกรอบสีเหลือง แต่ถ้าเป็นแบบฝึกหัดของนักเรียน จะเป็นข้อความที่อยู่ในกรอบสีเทานะลูก แล้วตอบคำถามข้อ 1 ถึงข้อ 3 โดยเราจะมาอ่านข้อความที่อยู่ในกรอบพร้อมกันนะคะ กล่องนมสดขนาด 1 ลิตร ถังขนาด 5 ลิตร ขวดน้ำขนาด 1 ลิตร ขวดน้ำปลาขนาด 2 ลิตร ก่อนอื่นนักเรียนมาเปรียบเทียบดูก่อนว่า ขวดไหนมีขนาดเท่าไหร่ กล่องนมมีขนาด 1 ลิตร แล้วนักเรียนลองไปดูสิลูกว่า นอกจากกล่องนมสด มีอะไรที่มีขนาดเท่ากับกล่องนมสดลูก อะไรที่เป็นเลข1คะอะไรลูก คือขวดน้ำ ถัดมาคือถัง ถังมีขนาดเท่าไหร่ลูก มีขนาดเท่าไหร่คะ ถังมีขนาด 5 ลิตร แล้วก็ขวดน้ำปลา มีขนาด 2 ลิตร โจทย์ข้อที่ 1 ถามว่า ภาชนะใดมีความจุมากที่สุด จุมากคือภาชนะต้องใหญ่มากลูกคำว่าจุมากที่สุด ดังนั้นเราจะเลือกตอบอันไหนลูก ตัวเลขที่มากที่สุด เอาคำตอบของตัวเลขนั้นมาเติม เด็กๆได้คำตอบหรือยังคะ ถัดมาข้อที่ 2 ภาชนะใดใส่ของเหลวได้ 2 ลิตรพอดี เราก็ไปดูว่าขวดอันไหนที่มีขนาด 2 ลิตร ก็เอาคำตอบนั้นมาเขียนนะลูก และข้อที่ 3 ภาชนะใดมีความจุน้อยที่สุด ตัวเลขไหนเป็นตัวเลขที่น้อยที่สุดเราเอามาเขียน ซึ่งจะสังเกตว่าข้อนี้มีตัวเลขน้อยอยู่ 2 ตัว เราก็เอามาทั้ง 2 ตัวเลยลูก ครูออยนับ 1-5 นะคะ ได้คำตอบกันหรือยังลูก เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยนะคะ จากข้อความที่กำหนดให้เอามาตอบคำถาม กล่องนมสดขนาด 1 ลิตร ถังขนาด 5 ลิตร ขวดน้ำขนาด 1 ลิตร และขวดน้ำปลาขนาด 2 ลิตร โจทย์ข้อที่ 1 ถามว่า ภาชนะใดมีความจุมากที่สุด เพราะฉะนั้นเราก็จะไปดูว่าข้อไหนที่เลขเยอะที่สุด หรือเลขที่มีจำนวนมากที่สุด เราจะสังเกตว่าไปตรงกับบรรทัดที่ 2 คือถัง เพราะฉะนั้นเราจึงตอบข้อ 1 ถังลูก ข้อ 2 ภาชนะใดใส่ของเหลวได้ 2 ลิตรพอดี เราก็ต้องไปดูในกรอบสีเทาของนักเรียน แต่ถ้าของครูออยจะเป็นสีเหลือง ไปดูว่า สิ่งไหนที่มีขนาด 2 ลิตร เราไปดูก็ไปพบว่าเป็นขวดน้ำปลา เพราะฉะนั้นข้อ 2 จึงตอบขวดน้ำปลา ส่วนคำถามข้อที่ 3 ภาชนะใดมีความจุน้อยที่สุด เราก็จะต้องไปดูคำในกรอบอีกเหมือนเดิม ซึ่งน้อยที่สุดเป็นเลขที่มีเหมือนกันทั้งสองตัว เราจึงตอบกล่องนมสดกับขวดน้ำซึ่งมีขนาด 1 ลิตรนะลูก ถัดมาข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ของนักเรียนนะคะ จะอยู่ในหน้า 140 มีเลข 1 เลข 4 และเลข 0 เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกนะลูก โจทย์ข้อที่ 3 ให้นักเรียนพิจารณารูปแล้วตอบคำถาม มีถัง มีขวดแล้วก็มีถ้วย ถัง 1 ใบจะจุ 6 ลิตร ขวด 1 ใบจุ 2 ลิตร ถ้วย 1 ใบจุ 1 ลิตร ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ถัง 1 ใบมีความจุ 6 ลิตร ขวด 1 ใบมีความจุ 2 ลิตร ถ้วย 1 ใบมีความจุ 1 ลิตร เรามาดูคำถามข้อที่ 1 กันเลยนะลูก ข้อ 1 ตวงน้ำกี่ถ้วยถึงจะเต็มขวด ก่อนอื่นเรากลับไปดูก่อนว่าขวดมีความจุเท่าไหร่ เราไปดูในกรอบสี่เหลี่ยมเราพบว่าขวด 1 ใบต้องจุ 2 ลิตร แต่โจทย์ให้เราตวงน้ำกี่ถ้วยถึงจะเต็มขวด เราก็ต้องไปพิจารณาดูก่อนว่าถ้วย 1 ใบจุกี่ลิตร เราไปเจอคำตอบว่าถ้วย 1 ใบจุ 1 ลิตร เพราะฉะนั้นจะเต็มขวดพอดีก็ต้อง 1 บวก 1 เป็นอะไรลูก เป็น 2 เพราะฉะนั้นข้อ 1 ตอบ 2 ถ้วย เพราะ 1 ถ้วยเท่ากับ 1 ลิตร จะทำให้ได้ 2 ลิตรก็ต้องตวงเข้าไป 2 ถ้วยนะคะ ถัดมาข้อที่ 2 ตวงน้ำกี่ถ้วยจึงจะเต็มถัง น้ำกี่ถ้วยจึงจะเต็มถัง 1 ถ้วยคือ 1 ลิตร เพราะฉะนั้นจาก 1 ลิตรจะทำอย่างไรถึงจะได้เต็มถัง เติมกี่ถ้วยลูก ซึ่งถังหนึ่งจะต้องมี 6 ลิตร 1 ถ้วยเท่ากับ 1 แต่ถ้าถังจะต้องเท่ากับ 6 เพราะฉะนั้นเติมกี่ถ้วยคะ คำตอบได้เท่าไหร่ลูก ถัดมาข้อที่ 3 ตวงน้ำกี่ขวดถึงจะเต็มถัง 1 ขวดจุ 2 ลิตร เพราะฉะนั้นจะต้องเติมกี่ขวดจึงจะเต็มถังพอดี เด็กๆได้คำตอบกันหรือยังคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันเลยนะลูก สำหรับข้อที่ 1 ตวงน้ำกี่ถ้วยถึงจะเต็มขวด เราจะพบว่า 1 ขวดจุ 2 ลิตร แต่ 1 ถ้วยจุ 1 ลิตร ซึ่งจะทำให้มีปริมาณเท่ากับ 2 ลิตร ก็คือจะต้องเป็น 1 บวก 1 เพราะฉะนั้นเติม 2 ถ้วย ข้อที่ 2 ตวงน้ำกี่ถ้วยจึงจะเต็มถัง ถัง 1 ใบจุ 6 ลิตร แต่ถ้วย 1 ใบจุ 1 ลิตร เราจะต้องตวงกี่ถ้วยจึงจะครบ 6 เพราะฉะนั้นตวง 6 ถ้วย ถัดมาตวงน้ำกี่ขวดจึงจะเต็มถัง เราต้องไปดูก่อนว่าขวด 1 ใบจุกี่ลิตร กี่ลิตรลูก 2 ลิตร ขวด 1 ใบจุ 2 ลิตร ต้องตวงกี่ขวดถึงจะได้เต็มถัง เพราะฉะนั้นมี 2 แล้วก็จะต้องเทกี่ครั้งลูก หรือกี่ขวดถึงจะครบเต็มถังลูก ได้คำตอบกันไหมคะ ได้คำตอบกันไหมลูก ตอบ 3 ขวดนะคะ ถัดมาเป็นโจทย์ข้อที่ 4 เป็นการหาคำตอบ โดยมีประโยคมาให้ ซึ่งเป็นลักษณะของโจทย์ปัญหา ซึ่งการจะทำโจทย์ปัญหาให้ง่าย เราจะต้องดูว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้ และโจทย์ต้องการอะไรนะลูก ข้อที่ 1 วีนาซื้อนมจืดเป็นกล่อง มากล่องละ 2 ลิตรจำนวน 5 กล่อง คิดเป็นนมจืดกี่ลิตร ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ วีนาซื้อนมจืดเป็นกล่อง กล่องละ 2 ลิตร มาจำนวน 5 กล่อง อยากทราบว่าคิดเป็นนมจืดกี่ลิตร โจทย์ให้อะไรเรามาบ้างลูก ข้อที่ 1 โจทย์บอกกับเราว่าวีนาซื้อนมจืดเป็นกล่องมากล่องละ 2 ลิตร ซึ่งซื้อมาอยู่ 5 กล่อง แล้วโจทย์ถามหาว่าคิดเป็นนมจืดกี่ลิตร เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นวิธีอะไรลูก วิธีอะไรคะ เป็นวิธีคูณนะลูก เด็กๆลองไปทำดูนะคะ ส่วนข้อที่ 2 วัชระเทน้ำจากถังใบหนึ่ง ซึ่งถังนั้นมีน้ำอยู่ 22 ลิตร ใส่ไปในเหยือก เหยือกละ 2 ลิตร วัชระจะได้น้ำทั้งหมดกี่เหยือก ย้ำอีกหนึ่งรอบ วัชระเทน้ำจากถังใบหนึ่ง ซึ่งมีน้ำอยู่ 22 ลิตร ใส่เข้าไปในเหยือก เหยือกละ 2 ลิตร วัชระจะได้น้ำทั้งหมดกี่เหยือก ข้อนี้คือวิธีหาร เพราะฉะนั้นเด็กๆลองทำดูนะลูก แล้วเดี๋ยวมาเปรียบเทียบคำตอบในสไลด์ถัดไปนะคะ ครูออยให้เวลา นับ1ถึง10นะลูก ใครที่ทำไม่เสร็จหรือไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เดี๋ยวรอดูในสไลด์ต่อไปนะคะ นับนะลูก ไปดูพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับข้อ 1 วีนาซื้อนมจืดเป็นกล่องกล่องละ2ลิตรมาจำนวน5กล่อง คิดเป็นนมจืดกี่ลิตร ก็คือ2คูณ5เท่ากับอะไรลูก เท่ากับ10เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อ1คือคิดเป็นนมจืด10ลิตรและเจอตอบตอบต้องเขียนเป็นตัวเลขอะไรลูก เขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ ถัดมาวัชระเทน้ำจากถังใบหนึ่งซึ่งมีน้ำอยู่22ลิตรใส่ในเหยือกเหยือกละ2ลิตรวัชระจะได้น้ำทั้งหมดกี่เหยือกข้อนี้เป็นวิธีหารประโยคสัญลักษณ์คือ22หาร2เท่ากับอะไรแปลประโยคได้ว่า2คูณกับอะไรหรือจำนวนใดมีค่าเท่ากับ22เพราะฉะนั้นคำตอบจึงเป็นสีแดงวัชระจะได้น้ำทั้งหมด11เหยือกนะลูกสำหรับเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่9นะคะการวัดปริมาตรและความจุสำคัญอยู่ที่ว่านักเรียนจะต้องแยกความหมายของคำว่าปริมาตรและความจุให้ชัดเจนนะลูกและนอกจากนี้นักเรียนจะต้องบอกกับครูออยได้ว่าหน่วยที่เราใช้ในการวัดปริมาตรและความจุคือหน่วยอะไรลูก หน่วยอะไรคะคือหน่วยลิตรนะคะและนอกจากนี้การเปรียบเทียบก็เหมือนกับเราเปรียบเทียบตัวเลขลูกว่าอะไรมากกว่าน้อยกว่าแล้วก็เท่ากับและในเรื่องของการทำโจทย์ปัญหาก็เหมือนกับวิธีบวกลบคูณหารแต่ลักษณะของโจทย์จะเกี่ยวข้องกับปริมาตรความจุและหน่วยก็คือหน่วยลิตรบางครั้งอาจจะมีการพลิกแพลงโจทย์ถามในหน่วยอื่นๆซึ่งการที่เราจะทำโจทย์ปัญหาได้คล่องได้ง่ายนักเรียนจะต้องดูหรือวิเคราะห์ให้ออกว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้และโจทย์ต้องการอะไรนะลูกสำหรับแบบฝึกหัดหรือแบบทดสอบท้ายหน่วยของคลิปวิดีโอนี้นักเรียนคนไหนนะลูกที่ทำไม่ทันนะคะนักเรียนสามารถย้อนคลิปกลับไปดูเลยนะลูกหรือถ้าส่วนไหนที่เป็นคำตอบนักเรียนสามารถแคปหน้าจอนะคะแล้วก็เอาไปเขียนลงแบบฝึกหัดของเรานะลูกเพราะว่า ในระหว่างที่คุณครูอธิบายได้มีเวลานะคะ ให้นักเรียนร่วมตอบร่วมนึกนะลูก เพราะฉะนั้นสำหรับเรื่องการวัดปริมาตรและความจุนะคะ เราจึงจะจบเนื้อหาไว้เพียงแค่สัปดาห์นี้นะลูก แล้วสัปดาห์หน้าเราจะเป็นในเรื่องอะไรนั้นเด็กๆติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกับคุณครูออยได้ใหม่นะลูก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ